สบายดี pherng akoy สบายดี
สบายดีอาริต้าสาวผมยาว
จะสิมาเฮ็ดหยัง
ตำกุ้งสด
สบายดี
ให้เพิ่ง
pherng akoy ทุกคน เออยิ้มเบิ่งเปลี่ยนลุคใหม่วันนี้ฮะ
แม่นเกาผมขึ้นมันฮ้อน
เออ ทุกคน
คืออยู่บะ
มื้อนี้คือเห็นแล้วเนาะอืมเป็นตะนัวแห้งดินี่ทุกคนผมสิตำกุ้งสิเฮ็ดหยังก่อนตำกุ้งหยัง
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด เออ ทุกคนเพิ่นสิตำกุ้งสด ให้เฮากินเพิ่นน่ะเออ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเมื่อยเด้เจ้าคือไปด้นแท้ไปลักนัดผู้บ่าวบ่จัก แม่นบ่ไปซื้อกุ้งสองชั่วโมงพี่น้อง
บ่
เกิน
เดียว
สอง
ชั่วโมงเดียว
จะไปใช่อ้าวไปใช่เมื่อยจ้ะ
มันนอนตักแอร์
เมื่อนอนตังแอเกิน
เอาเขาของเงินแล้วมันเย็นเหลือเลยนอนนี่ได้หนึ่ง
ใช้วัตถุดิบจะมีอีซะ
ดีดี
มีหยังแน่
เพชรดิบแบบเอ้ยมะเพชรชุกมะเพชรแดงมะเพชรแห้ง
แล้วก็
มังเล่น
อีหยังอีก
มะเขือ
อีหยังอีก
มะเขือเหลืองเป็นว่าเขาห้อง
มะเขือคืน
มันก็คือมะฮุง
แล้วก็ผักหอม หอมแน่
มะทั่ว
มักถั่ว
อันนี้เจียวเขาตำมาแล้ว
เออแจว
มะนาว มีข้าวปุ้น มีกุ้ง มีไข่
เออ
นั่นแหละมาตำไหมเนาะ
ใส่เลย
กินเผ็ดปะ
กินเพชรกินได้เบิดนะเจ้าเห็ดมาแบบใดเนี่ยขอกินเบิดเออ
อะไรปะ
โดย เฮ้ย
เอาจะมากินเผ็ด
เอาซะ
จัดรถแหละ
จัดไปจัดไปบรรยากาศดีขนาดอู้
ตามไปเลย
เขาจะเห็นเจ้าขี่เจ็ตสกี
ทานำขึ้นก่อน
ผู้ปีหน้าผู้แรกฝนตกเออบ่เหาะดอกเนาะจักหน่อยก็ยามพ้นแหละทุกคน
อ้าว น้อย
โอ้อืมเป็นตะตำแห่งเลย
โอ้แสบมือเลย
หั่นน่ะ ทุกคนว่าบ่
เล็บฉีก
เออ ทุกคน
น่ะหกเลย
FC คือได้ใจเขาแท้เขาเมื่อยว่าเอาอะไรได้นี่
จะไปตามสวยให้
เออ โอ้ตามได้ก็ตั้งกล้องก่อนเด้อทุกคนคอยหาบ่ตั้งกล้องก่อน
เอาจะเป็นผู้ปรุงให้เพิ่งเป็นคนตำ
ปะโต แผนไผว่างามใต้แท้
ให้หากาย
ก็เห็นอยู่ป่าเดี๋ยวคอย
ปุ๊บ
บ่บ่
หลับผมยาวๆเลยปุ๊บ
เออคักเว้ยนี่คักลี
ตั้งเลยลองมึง
อย่ามายิ้มนะ
เอาบรรณาบูดมายิ้มดู
ไป
<laughs> ยังไปใช้
ไป
ไปใช้
ไปแล้วนี่
นี่นี่เอาก่อนเอาให้เจ้าแล้วมาตำก่อนแสบมือได้จับมะนาวเมื่อกี้นี่ มือแสบมือ
ไปเฮ็ดเอง ปลาเพชรแต่ว่า
เอาพระเจ้าว่าอยากกินเผ็ด
ลืมค่ากล่องอยู่ปักเซ่สิลงปักเซ่อีกบ่ต้องลงเนาะ
บอให้เขาฝากมาลูก
ให้เขาฝากมา
แหม่โอ้ยเหี่ยไปเลย
ทุกคนคอยสิบ่ไปปักเซ่เลยได้คอยสิมา <laughs> คอยสิเที่ยวดงเห็นนี่เรื่อยๆ
เอา
เนาะ
ตามตามตามมันยังสิมาเบิ่งหน้าอยู่
คอยให้ไปซื้อกุ้งนะทุกคน ตั้งแต่
ตาม ตาม
อยู่หัวเต้ เจ้าอยากแต่หัวฮะ คนบ่มีครูฮะ คนได้ผัว
เขาจะได้ลูกแล้ว
เราจะได้รู้
นึกว่าเขาว่าไม่ถูก
เจ้าก็ใส่แนตี้มันจังบดวกออกค่ะ ใส่เป็นนัว
ไปถั่วเลย
เอ
เอาก็ใส่อยู่
อ อืม
ใส่แล้วสบายเนาะ
เจ้าคืองามแถวนี้คอยลงแห้งเลยนี่ ลงแฟนเจ้าของ เนาะ
บอกกับไผ
นอกกับเจ้าเนาะ
อืม
ยิ้มสิเนาะงามลีใด
เอ้ย
ป้อ
อิหยังอย่ามันหวานบอกมันหวานบอก
เจ้างามเนาะ เออคอยมีกำลังใจซื้อนี่ถ้าเพิ่นบ่ให้กำลังใจตลอดเดี๋ยวบ่มีแล้ว <laughs> ดอนแล้วเนี่ยทุกคนบ่ต้องคอยท่าตั้งแต่สองโมงจนหอนห้าโมงเลยได้นี่ฮะ
ทำดีๆ บ่ได้แม่นเขาไป
เพิ่นเอาไปนอนตากแอร์คนเดียวเซยเจ้าไปอยู่หล่อคนเดียวอยู่นี่ฮะ
แผลแผล
มาเด้อ
มาไหมเขากล้อง
มาเมื่อฮะมาแม่
มาพี่มาเบิดพี่มาอยู่หล่างกล้องไง
มาโหลด มาโหลดบ่ต้องเกรงใจกันดอก
ตามตาม
ใส่ยังบ่นี่ฮะแสงมันก็เบิดแต่ว่ามันจะขำเนาะ
ตามตาม
เห็นอยู่ลัน
เกือบบ่เห็นนะ
จับมึง
เกือบบ่เห็นบ่
อืมต้องเอาลง
เด้ให้นายสร้างมาซิมได้จะตำก่อน
เออให้ร้านจับกล้องให้เลย เอาเงาเข้ามาใกล้ๆบอได้มันแจ้งจ้ะ
บ้านเฮากินอันนี้เด้อยุบเอาโลดได้
เด้แจวนี่ นี่แจว
บ้านเฮาได้
มานั่งกินดีๆเดี๋ยวไปตั้งกล้อง
เอา ก็บ้านเฮากินอันนี้เนาะ
อืม
แซ่บบ่
อืม
เว้ากับ FC เบิ้งจะเว้าลายเว้าเบิ้ง
ให้ก็ไม่ดีดปากเว้ย อืม
จะเว้าตลก
อืม
ฮะพี่แม่มาพี่
อยู่หนังกลาง
อืม
อืม
โอ้ยเฮ้ย
เป็นห่วงห้ามพัวอีก
เฮารถ เหม็นขี้แห่นี่ก็เอามานำบ่เนี่ยฮะ
ผัวเจ้าก็ให้ FC เขาเบิ่งแน่เขาก็อยากเบิ่งเนาะเนาะเห็นว่าห้ามเหลื่อมก็ได้
เอาแล้วเหลื่อมนี่วะเบ้อ
เห็นนัวๆได้
ใส่เป็นงัวอีก
แถบสิบแมนส่องอากอยเลย
แถวจะเป็นซองอะ
เป็นซองอันเบาเท้า <laughs> กินอยังดีอะ
อืม
เป็นซองเบาเท้าบัวไล่เลยเด้บัดนี้ฮะมะเขือแก้นี่
บ่ได้แกหิวมา
เสื้อบ่
บิดหา
ฮ่า
อันนี้
แคลแม่งได้เขาว่ากินอันเอาใส่แล้วนะ เอาใส่แต่เปลือกฮะน้อยๆหนึงก็แก่อื้อแก่เดดเด้
แจ้งอยู่เวลาไปเบิ่งดู
เก่งอยู่
ทำบ่แจ้งเลย จับเอา
พอทากินนี่แต่ด้นแล้วได้นี่
แต่เศร้าพุ่นเนาะ
เฮาเฮ็ดอันนี้เฮานอนทาอยู่นอนจนแล้วแต่ด้น
แม่นแหละแบบทาน
ไปนอนตากแอร์เชยเพิ่นว่า
แบบทานเบิ่งนางน้ำอรันเนี่ยจะรับก่อนรับคาเฟ
ก่อนสิได้เบิ่ง
ฉันว่าเพิ่นห้องมาผมเบิ่งแม่นเบิ่งบ่ได้ดอกรับแหละหากนอนใกล้ๆกันนี่แหละสิเพิ่นเบิดคอยกันมานอน <laughs> ตายแหละ
ทางมีอยากเขาแล้ววะอ้าวไปเลียเขาอะไรเลย
อืม
บ้าแก่แห้งรีบ่ใช่ตัวนี้
แม่กำลังออกมาเอากุ้งเดี๋ยวเขากินอยู่อย่าไปดูลูกพี่
แล้วละแจ่มเลยจ้ะ
แจว
ฝ่าแม่แหละอุ้ย
ธรรมดาแจ่วขิงหู
ใส่ก่อนใส่ก่อน เครื่องผสมนี่แหละสิลายกลัว <laughs> สิลายกลัวกุ้ง กุ้งจากโต้เนี่ย กุ้งโลหนึ่ง
ยังบ่แซ่บดอกเห็นน้ำลายเฮ้ยแต่เดิมจังแซ่บเด้อ
โลเก้าสิบ โลเก้าสิบพัน
บริแมนตำกุ้งเลยนะ
ตับยัง
ตำมะเขือคืน
ตำตำเครื่องตำเครื่องใส่กุ้ง
เออ ส่วนลายในอาหารก็แบบนั้นเลยใส่กุ้งสามโต
อืมเหลืองเมา
ไปเปล่า
เอามาเลย
เอายัง
กระซอด
เอายัง
มันน้อยโพด
จอง
จอง จองใหญ่เด้อ
เออเจอกับพวกหายเลย
จองใหญ่พุ่นจนบ่ล้นกก แอะมอืม
อืม
อ้าว
เออ
ลงใส่
ไปไว้ บ่ได้ลำตีตำนี่กะ
ปลาปลา
โอ้
โหดกิน
ป่า
ให้ดอกขึ้นนะ
บ่ได้ทำมาละ
มีได้ปลาขอนี่เนาะ
ก็มี
นี่เลยไปกิน
ปืนไปซื้อเบ็ดมาสิเด้อ
มีหอดปลาแซลมอนเนาะ
โอ้
ซื้อมาบ่อย
คนรวยเลย
มีบ่ตัวเป็น
ไว้นะ
ปลาแซลมอนนะ
ความมันหลายเขา
มี
มี
จนเห็ดเหียเขาจะและปลาสมอน
สั่งเอา
โตแล้วเท่าได้เป็นล้าน
จากดิค่าส่งให้มันแพง
โตมีแต่เท่าไรตัวละร้อยบาทนี่
ใส่ยังบัดนี้ฮะ
อ่า
นางเอกแล้วบ่เว้าหยัง
เจ็บเลย
บ่ได้แชทพิมพ์ยาวปานหยังนี่เฮ็ดเฮ็ด
มาดูบ่
เออใส่โลด
ตาเตียงลงหนุ่มหันปะ
นี่ไว้ไว้นะไว้นะ
ตั้งได้ไหมสป
ใช่แล้ว
ได้อยูบ่อน
เออเฮ็ดสูตรใหม่ลงไปกินอยู่น่ะ
เออ
ได้เลยเฮือน
เออ ทุกคน
จิบความอ่ะ
บ่ความจะบ่เห็นบ่ลุงโทนี่
เอาเตียงใช้ยากไง
เด้เฮามีอันแพอยู่เนี่ย
อืม
หักขี้ข้านย่อเลย
อืม
มันก็บ่ได้หนัก
นางแพ้แบบโพูดย่างหล่อ
โอ้ยบดหยุดบ่
มันสิเข้มบ่
บอกก็คือ มันบ่ได้ เจ้าจะสิมั่นใจ มันเค็มแล้วมันบ่คือมันจางไว้ได้
อ้าวสิครับ
อืม
เออ ใส่ลายใส่ลายบ่
เราดังแล้วโอ้เจ้าดิ
ตกใจหมดเลย
ใส่ยังวะนี่
อ้าว
เอา
เฮ็ดเองบ่ถามเขา
ปกติไผตำจ้ะ
อลิ
ตามน้ำ
อืม
จะบ่เคยตาม
ตาม ไปจะกินอยู่บ่เนาะ
ไปตามไปเลยโอ้ยขา
เออ
ดำไปจักในกล่องนะ
ซิมเลยนะ
ขาว
โอ้ยขาวเบิด
เจอเขาหยองรออีกแล้วดาราไทย
แหมไม่เอาไม่พูด
เออ ก็รอแล้วเบิ่งรูปใส่สูท
ลากดินมาแตะตาดเนาะ
เออใส่สูทรออยู่เนาะตอนมาเห็นเวียนคนละคนเลย
VS กัน
น่านมีเฮาสแตบตอบกันอีก
กินมาเพชร้
โอ โต
ขึ้นดัง
คือบ่ใส่กุ้ง
จังน้อยจังน้อย
โอ้ ตามสร้างเนาะ
โอ้ยใช่ว่าว่าตำกุ้งเนี่ย
เฮายัง ตำกุ้งผัดใส่อันเครื่องลายเนาะ
ปลาเอาบ่แม่นปลากุ้ง
จับลูกสิไปท้องน้ำ
ทอกในฮัลโหลนะ
อุ้ย ตื่นแล้ว
ไอ้สอง
บักกระเทยเลยเป็นบักอ้าย
ตัวเอง ตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าย
ป้าถอกนำกุ้งกระชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยน้ำลายแตก
อ่า
ทุกคนซิมนะ
มันเป็นอะไร
ไปตำนี่วะ
มันเป็นอะไร
ตำมาได้แซ่บอันนั้น
เป็นจังได เออ
อ่า
อยู่ถึงที
ใส่เลยได้เลย
ไปเลย
ใส่แล้ว
เอาที่เหลือเอาไว้ยัง
นี่ได้แจวมัน
อ้าวอันนะฮะไว้เสร็จเจียว
โอ้
ลองกินดิบกระดิบคือกัน
อืม
ก็ดีคือกัน
เออ
หรือว่าตำแล้วมันสุกวะตำไปตำมาแล้วมันสุกไปจัก
อื
โอ้โ
ม
ป้าโตสุเฝ้า
ห
ใส่อันนั้นน้ำติ
สุเฝ้าลงเด้อสุเฝ้าลงเด้อกินเบิดก่อนเด้อจังเอาลงเด้อ
มะกะทิน
อันนี้ใส่เบิร์ดบ่มันจะบ่จางบ่
ใส่หน่อยหนึ่ง
เบิดเลย
อ่ะ
จ้างก็สิย่านหยังประแดกอยู่ใกล้ๆฮะ
เออเบิดเลยก็เบิดเลย
อ่ะ
เออ ใส่ลงไปเลย
ว่า
ป้า
เสียบ่เสียตะกร้า
ตำไข่ลงเลยพอดี
อื้อ ไข่ก็จะตั้มอีก
โอ้แล้ว
ซอยเอา
ใช่บ่
อืม
โอ้ดู
บ่ตามแหละ
ปอต่อ
โยกเอา
ธรรมดากุ้งนี่ต้องเฮ็ดพัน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 
ผ่านมันก็
ผ่านแล้ว มันก็เละ
บ่คักแล้ว ตั้มแล้วนะ
โอ้มุนอ่ะ
นี่ไหนก็นั่นแหละ
เจ้าบ่ไป เอากุ้งเต้นมาใส่อีก
โอ้มือแรงสิเอาก็
เออในใช้กุ้งเต้นนะ
ป้ามือแรงว่ะตามตอนนี้กินมือแรง
ว้าว
หมอมือแรงเอาลองเบิ่งก่อนแล้วเสียปลาดินบ่เข้า
พูดก็สองคนก็สอบผู้หนึ่งการคลิปอีกจบสองดูแล้ว
แย่งมี
ช้อนกุ้ง
จะได้เอาลงเนาะแย่งก็มีเนาะ
เอาจับให้แน่จับ
ไป
ให้อลิตา
ให้แน่นี่ จับให้แน่
จับ
เออ
ลงช้อนเอากุ้งเห็ดกุ้งเต้น
อืม เด้แย่งเขาก็มีได้
ได้ ไปลงก็ลง
ลงไปคนละแจคนละแจรถโอ้ยอาญะรถเอาขึ้นมา
ซีมนะไหมซีมนะเออ ยังบ่แล้วอยู่เที่ยงสางอีกเลย <laughs> อันนี้สางปูน
ป่าบ่ได้ทำละ
อันนี้ก็สร้าง
บ่บอก บ่บอกก็ฮู้ว่าสร้างปูนเบิ่งขา
เออ
ที่ล่างก่อนก็บอกเนาะ
อันผู้ตำมันต้องเว้าอย่างเดินทำลายกี่พงจะเดินเต็มโคกเบิดแล้ว
เออ
กูบ่ตามกันยังบ่แห้ง
อันนี้ก็สร้างปูน อันนี้ก็สร้างคือกัน สร้างไม่รู้อะไรบางเลย
กินได้กิน
กินแล้ว
โอ้โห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 
อะหยังอันนี้
จาก
โอ้
อีพุ่นแน่
ยี ที่แต่กินตอนประแดกจีกตอนประแดก
ทำท่า
หันช่องเด้อหันช่องเด้อ
เออนี่เด้
อันนี้มีดนะ
ยังอยู่
หมอ
เห็นบ่เขากินเนี่ยเขาใส่ไม่ถูกได้นี่
เขาจะไปเห็ดเค็ม
เออ ใส่ไม่ถูกแต่ใส่มือ
ใส่ไม่ถูกทำไงอ่า เห็นบ่
แซ่บ
เขาเอิ้นมันนอกกินน่ะนะ
อร่อย
อืม
อืม
แมงวันมาแล้ว
จะได้ลูกพี่
ซิมเบอร์
เออ
ใครที่ซิม
ใส่พริกเป็นนัวข้าวคั่วซอยๆกระชิมเบิ้ง
ให้นางนัดซิม
อืมแซ่บ
เจ้าซิมไหม
เอามันขึ้นแง่ๆว่ะ
แง่ขี้ดินน้ำมือเจ้าฮะ
อืม
เป็นจังได
จัง
อืม
ซิมเบอร์
บ่มีสูตรตายโต ปรุงไปเรื่อย
ห่านตำแซ่บรสชาติบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้
อืม
ๆแต่ใส่จองซิมผัด
ใส่อีกนิดนึง
เอาจองไปคนตามอีก
พอ
เออ
แล้วพอแล้วเออ
คัก ตำนะแม่
บ่มีรักอนามัยเลยแต่แหละ
เอาน้ำปลาอีกนิดหนึ่งเนาะโอ้
อุ้ย พอแล้ว
อืม
เค็มแล้วบัดนี้ฮะ
โอ้ยสูตรอะไรขนมกินเอง
ว้า
จับจับมันสีขวำ
ปอโต
สีคือไฮนาเกนเลย
อันใด
มากินมากิน
สีนำในเฮือนเป็นเขียวเลย
ลูกพี่ตำโหดเกิน ลูกพี่
ก็ลูกพี่ว่าใช้ลูกน้องนี่ล่ะโอ้ลูกน้องนี่
โหเมีย
ลูกน้องนี่
เป็นกำลังใจให้ ใส่ยังมันนี่ฮะ
ชิมก่อน
ซิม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 เบิดคักครบเลย
เจ้าอันน่ะบ่มีรสชาติ
แม่นปะจ๊ะ
ซิมโนลัน
ว้าวบ่มีรสชาติอีกแล้วว่าโควิดอยู่ใกล้ๆได้สัตว์เลย
อ้าวจะซิมเบิง
ใส่มักพริกเป็นนัวก็คั่วก็ซอยๆก็ซีมเบิ่ง
ใช้มาถูบักกะลัน
ซิมคักครบเลย
ให้ซีมกันเนี่ย
อืมมันเปื่อนเลย
ใช่เลยโอ้ย
แซ่บเด้อนี่
อ้าวย่อย เป็นอะไรจาง
ว่า
พอดี พอ
อืมฮึ
ตักเท่านั้นแตก
แซ่บ
สุดยอดสุดยอด
อย่าฟ้าว
ห่วยให้เขาใช้จานคุณกลัวนะอันนี้ก็กินโอ้จีนแท้จีนมาเนาะ
กินอันนี้บ่ได้ซีม
จีนจะจีนนะ
อืมฮึ
อื้อหือ
น้ำลายแตก
เบาแล้ว
บอกเลย
เบาแล้วเหรอ่ะ
อืมฮึ
เออ เรา เบากล้าเนาะ
คิดมาแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บเวอร์เลย
ตามมาเซฟบ่ปะนี้
อืม ใส่ ใส่ใส่จานแล้วมันนี่
ใช่เลยปะ
ใส่ใส่ในเลยเลย
พอออกก่อนไม่ให้หน่อยปะ
บอมันอยู่ในไหนอยู่แล้ว
มา อืม
อืม ได้เวลาที่ทุกตน
ทุกคนว้าย
แล้วค่อย
ได้เวลาที่ทุกอันเราคง
เสียงขูดโขก
โอ้เป็นตากินเกิน
อืมมันขึ้นเละเลย
เหล็กในหัวเพื่อนหัว
โอ้อะไรกับป้าบริยังเลยซีมอีกบ่เนี่ย
กิน
ซีบอีก
อ่าบ้านข่อยกินอันนี้นะ
เออ
กุ้งบ่มีก็ต้องกินอันนั้นเอาแทน
กินยัง
อ้าว
มาเพชร
เพราะมีโหยมีโหยมีลาดนา
ใส่ไปดิเจ้าคงเป็น
คือ
ตำถาดบ่คือเอิญ
หมอตำกระปุ้นใช้ถาด
ตำอึกกระถึกและ
ใส่โคก
ผู้ปาดอีก
เอาเขาป้าดแล้วมันจะได้กินหลายคน
ตำด้วยกันเถอะ
ปาดอีกอ่ะปาดอีกสอง
ตำสมุปี
นี่นะปาดอีกนี่ให้ปาดอีกผัดจะกินหลายคน เออ สั่นแต่ว่าเละแล้วปะนี่
ล่างเลยพี่
อย่าปาดมือตัวเองใช่ไหม
หมุนแล้วปะนี่
หุ่น เบิ้งคุณหากินแต่ละคนกัน
น้ำลายไหลแล้วไอ้สองน้องงีบเบิ้งงีบเบิ้ง
เสียงแมงวีแมงวันค่ะ
ปลาก็ทากินนี่
มาแล้วมาแล้ว
ไพ่มาเข้าไป
อืม
ไพ่เลยนะ
นั่นเขาหลอกเบิ่งดอกไผ่ไปจาก
ก็
หลังทางไฟ
หลักดอกไฟอีกแล้ว
เขาจะมาหลักบ่
หายไปสามดอกแล้ว
หลักดอก อืมสามบอก
บรรยากาศดีเกิน
เฮ้ยหักกับสามแสนก็เอาไปเขาก็บ่รวยดอก
อืม
เขาตื่นอีกซ้ำเนาะเอาแหละแล้วละ
แล้วแหละ
สุก
ผู้ตั้มก็คืน
แต่แต่งได้จ้ะ
อ่ะอัดไฟฟ้ากระตุกนะ
นี่แต่งได้ไหม
เอาเข้ากลาง
จะกินอยู่นี่บ่
กินอยู่นี่เลยแหละ
เออ
จะจะกินอยู่ในโต๊ะ
โหธรรมดาขี่เรือบ่ขี่เรือ
ขี่เรือกินบ่
ไป
เขายังแกล้งอยู่บ่
เปลี่ยนกันขี่ได้
อย่าไปอย่าไป
เอาตีวงตีวงเด็ก
บ่ได้ขบก็ได้เนี่ย บ่ได้ขบกันได้นี่
ไม่ถูกมาเออไม่ถูกอาจจะไปใช่ละ
นี่ตัวนี้มันเนาะ
โอ้มันก็เละไปนั่นแหละเอาเลยไหม
อันนั้นแม่เพิ่งมาเขาสิจับให้มา
ส่องไอ้บุไลได้นี่ฮะ
จะซิมก่อนมา
พอจะกินแห้งเลย
สองไอ้บัวไรดิ
มาได้ไหมปล่อยมันลงน้ำหันปล่อยให้มันลอยน้ำทาแสบบ่
ๆอืม
แสบจนบ่อยากว่าว
โอ้ยตำมาได้แซ่บอันนั้น
ซ่องกินตอนนั้นแหละบัวไรเนาะซ่องกินอันนี้แหละอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ทุกคน เขาวัดได้ เป็นน้ำยาเขาปะจ๊ะ
ป้าดูค่ะมึง
มันอยากวะ
อันนี้ด้วยสายเนี่ย
อืม
น้ำลายแตก
จำเจียวซีฟู้ดปะนี่วะ
สมไปสื่อด้นอยุสื่อกุ้งเนาะ
เสาหายเลยตี
ให้โขกเขาอะ
เสาจมเลยตี
โขกเอามา
อืม
เอามายังขอ
ตา
เอาไปยังเออ เอาไปยัง
คุณยิงว่ะตามแน่หรือว่าว่ะแน่ที่ตัวเนี่ยคุณหญิง
เอา
คุณหญิงว่าว่ะแน่หรือว่าว่ากันอารันมากำลังทำ
ไอ้ชิมน้ำเนยนะคะ
เอาเดี๋ยวว่าจะสิไปรอ
เอาไปช่วยๆนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออใช้ถั่วต้นน้อยมันจะหมดงาม
อะไอ้นิดหน่อยขอนำมาเป็นยังวะ
เอาคือว่าตัก
บ่เป็นจะบอก
แบงแบง
ไปเอาไปทูปะ
กระบวงเด้อเอามาให้มันครบ
ปากเพชร
มีบ่นน้ำบะ
นี่เอาไข่นำนี่
เออชิมกันมาเลย
ดันเออ ดันมา
แต่แล้วเราบ่มักกินไข่
ไปบอกกล้า
เน่
เอาบอกกล้าเอาขึ้นไปไว้เลยงอไว้
พอแล้วพอแล้วผมมากำลัง
จับเลยมูซิซิมมานี่
ทุกคน
จับดีๆได้มันฝากแต่อยากกินได้
โอ้ยเราก็อยาก
โอ้ยอย่าฟากเลย
กินน้ำเลยนะ แบบคือคำแซงคำซี จะบอกให้ถ่ายนี่ยุบนะ
อืม
<laughs> แซ่บ
ตั้งใจถ่ายดีๆดู
ได้แล้วเออ
เดี๋ยวได้ดีเลยสิ
โอ้ย
กินเลยนะ
นี่ มาแล้ว
ซิมเองก็
แล้วมาเลยไปกันเด้อ เมื่อก่อน แสบได้เนี่ย
น้องว่าบ่แซ่บมือ
สุดยอด ชมไปด้นอีดีคอยหาตั้งแต่สองโมงหกโมงจะได้กิน
กินได้บ่คำเนี่ย
นั่น
สั่นเนาะ
ใช่บอกว่าแม่มาเนาะทุกคนเออสั่น
นั่น
ขึ้นประกัน
อย่าหัวแม่ยักแต่หัวสั่น
สมัครเลย
มาเด้อมาเด้อโควิดบ่ต้องมาก็ได้
สั่นดิเอามา
แหน่ลีแขนเขาแหละ
เจ้าบ่ เป็นอะไรปลาต้องกินแบบบ่ปากบ่เว้า
ให้เว้าแนะนำอ้ายบ่
ที่หน้าแฟน
สุดยอด
ที่น้ำอ้ายเด้ยังหลินอยู่
คันอ้ายเว้านี่มึงอย่าตั้มอีกเด้อแซ่บมันก็สุดยอดอยู่นี่แหละตั้มไปดน
ทำไปโดนเผ็ดอะไร
ไอ้ยังเนี่ยยังใหม่มันมาใช่ไหมบ่
มันบินมาตอมสิว่าหยัง
หลักอนามัยคุณภาพสองเลย
เริ่มต้นตั้งแต่อีตะกาวะทางหลังทางหลังพ่อกับแม่ทางหลังไอ้เพิ่ง
แบบนี้ก็ดี
อ้าวเอามาตัว
จะมักบ่
ว่าเอายากกันเลย
ยังอยู่ในกุ้งอะในหนอง
เพิ่นไม้ไว้แต่ดน
เอาในหนองยังอยู่
อลิสหากมา มาตอนกินกันสิแล้ว
เคยอะไรเอาขี่มันหลอกเลยบ่
เอาออกอะไร
โอ้ยยังหลังเงี้ยแซ่
กินแล้วนะที่
อืม
อุ้ยเจ้าเนาะ
เก่าเก่าเลย
ขอบใจสาวอลิตาผมยาวตำแซ่บเนาะซื้อตั้มนี่เขาสิตั้มด้นทุกคน
สื่อตำดน เมนูตำดน
ไปดน
อืมโอ้ก็ไม่ได้ดำด้วยแหละแหล่ด้วยหนึ่ง
เคี้ยวแล้ว
เผ็ดแฮง
ขอบใจ FC อีกนะ
ที่ปิดแล้ววะนี่
ปิดเลย
ปิดเนาะ
อืมข่าวนะ
สองเจ้าจะก็ปิดเลย
เจ้าก็ปิดเลย
บอคันสองหาเขาสิปิดอยู่
ตดบ่กินหนึ่ง
ค่ะ
สองตด
มันจะสั่น
ตดโอดกันแหละวะเนี่ย
โอ้
สองตดก็บ่ได้
เข้าไปฟังเสียงมึง
เป็นไงเขาตามมากิน เอา
มื้อแรงเตรียมห้องน้ำคันกินแล้วสิเจ็บท้อง
ก็เจ็บอยู่แล้วละตาม
จะเจ็บเจ็บอยู่แล้ว
แก้วมีวะมีแก้วน้ำปลาหวานอ่าหาเพื่อเจ็บคอ
นี่แหละทุกคน
เอาเซบาลิตค่ะไม่ทอ
มาฮอดคันนี้พ่อชิลาไปก่อนเนาะเพราะว่าคำแหละเสียไปรีเด้เออมันนี่ค่อยมา มาลิ้นแล้วก็ต่างมาซอยเวียกแล้วก็กลับเมื่อคืน มาเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี่บ่ได้มาแล้วก็มาอีกมื้อนี้ <laughs> คันมาเรียนติดนี่
พี่เป็นหยัง
รวย
<laughs> รวยเอ้ยเดี๋ยวน้ำมันมันแพง
เฮ้ยน้ำมันมันบ่แพงดอก
ไม่
บ่แพงจำนี้โอ้
เจ้าก็เขาปั๊ม
หมดลายกว่านี้ก็ยังเบิดเลย
เห็ดคอนเทนต์เขาปั๊ม
เข้าปะมาแล้ว
แอดสั่งเต็มทางเลยสิ
ลองไป เขาเล่น TikTok มาได้ก็เก้าห้า
อะไร ก็หาเต็มถังน้อง
เก้าห้าสี่สิบห้า
มือก็หาจะถามว่า
ไป
เนี่ยทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะเพราะว่าบ่เป็นเลยดิสัน
เนี่ยเด้อ
สั่นนะโหอันดับไปแล้วกินแล้วแล้วแซวนี้
กินแล้วแซ่บนี้ไปหาไอเดีย
เฮ้ย
เออบ๊ายบาย
บาย
ขอบใจเด้อ。